สวัสดีค่ะแม่แม่สำหรับในวันนี้นะคะแม่โบก็จะมาตอบนะคะจากที่เคยโพสต์ไว้นะคะที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะแล้วก็มีคุณแม่นะคะมาทักถามแม่โบนะคะแล้วก็แฮชแท็กช่วยตอบหน่อยค่ะแม่โบนะคะเดี๋ยวแม่โบจะมาตอบนะคะวันนี้ก็แวะมาตอบคำถามแม่แม่ทางบ้านแล้วนะคะมีคำถามจากใครบ้างนะคะไปชมพร้อมกันเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็กดติดตามไปที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์ใครที่กดแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่สำหรับวันนี้นะคะพบกับแม่โบนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์อีกเช่นเคยนะคะสวัสดีปีใหม่แม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะยังไม่ตายแล้วก็ยังไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะยังสุขภาพแข็งแรงดีนะคะแต่ว่าช่วงนี้ภารกิจก็จะมากมายสักเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่ามีโควิดเข้ามาด้วยเนาะก่อนอื่นก็คือต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับแม่ๆทุกท่านนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะไม่รอช้านะคะวันนี้ก็มาตอบคำถามนะคะแฮชแท็กช่วยตอบหน่อยเถอะค่ะแม่โบนะคะมีคำถามใครบ้างนะคะไปลุยกันเลยค่ะก็ เอ่อจริงๆนะคะก็ มีคุณแม่นะคะมาสอบถามนะคะแล้วก็มาเม้นนะคะให้กำลังใจนะคะกันเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็มีแม่ๆนะคะมาเม้น แบ่งปันนะคะข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้กับแม่ๆท่านอื่นด้วยอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะก็ คุณแม่ท่านแรกนะคะคุณแม่นมผงบวกนมแม่มาตั้งแต่เกิดนะคะจนครบหนึ่งขวบนะคะและตอนนี้หนึ่งขวบสองเดือนแล้วเปลี่ยนมาเป็นนมแม่บวกนม ยู เอช ที นะคะกะให้เรื่อยๆจนกว่าน้องจะหยุดเองเลยค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆจากแม่โบนะคะขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะที่มาเม้นให้กันนะคะเนาะอ่าต่อมานะคะคุณแม่บอกว่า บ้านนี้ท้อแล้วจ้าลูกสามเดือนเองไม่ค่อยมีเวลาปั๊มตกรอบบ่อยค่ะอ่ะทีนี้นะคะไม่มีเวลาปั๊มตกรอบบ่อยลูกสามเดือนแล้วนะคะก็จริงๆแม่โบไม่แน่ใจนะคะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่ที่กลับไปทำงานแล้วแล้วไม่มีเวลาที่จะแบบมาปั๊มนมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะถ้าในกรณีนี้นะคะคุณแม่ที่กลับไปทำงานแล้วนะคะคุณแม่ก็อาจจะต้องมีการคุยกับหัวหน้างานเนาะแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะในเรื่องของการแบบขอเวลานะคะแอบมาปั๊มนมสักรอบละเอ่อสิบห้านาทียี่สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะอืมลองดูเนาะลองคุยดูไม่แน่ใจว่าสามารถที่จะคุยกันได้หรือเปล่านะคะเนาะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ที่ไม่ได้มีภารกิจต้องกลับมาทำงานที่บ้านนะคะก็ถ้าเลี้ยงลูกแบบ full time อะไรเงี้ยเนาะก็พยายามจัดเวลานะคะแบ่งมาปั๊มนมหรือว่าถ้าเป็น คุณแม่ที่ลูกยังดูดเต้าอยู่นะคะก็ให้ลูกดูดเต้าล้วนไปเลยละกันเนาะก็แม่ก็จะได้ได้สบายขึ้นนะคะนะค่ะคำถามถัดไปนะคะจากคุณแม่ธัญญาลักษณ์ช่างย้อมแม่หมูนะคะตอบหน่อยค่ะแม่โบอยากทราบว่าปั๊มนมอย่างเดียวเนี่ยลูกไม่เข้าเต้าเราจะยังมีน้ำนมอยู่มากน้อยแค่ไหนคะอยากให้น้องได้กินนมแม่ อ่ะก็คือแม่โบนะคะเป็นคุณแม่นักปั๊มปั๊มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก็คือเริ่มปั๊มตั้งแต่ลูกอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะแล้วลูกก็ไม่ยอมเอาเต้านะคะขอตอบเลยว่าอ่าถ้าคุณแม่นะคะปั๊มอย่างเดียวลูกไม่เข้าเต้าแล้วเป็นคนที่สม่ำเสมอในการใช้เครื่องปั๊มนะคะปั๊มนมแม่เนี่ยทุกสามหรือว่าทุกสี่ชั่วโมงนะคะมีการสร้างนมแม่อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องยาวนานแน่นอนเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นคุณแม่นักปั๊มนะคะวินัยในการปั๊มนมสำคัญที่สุดค่ะยิ่งมีวินัยมากนะคะระบายนมออกบ่อยออกมากนะคะนมแม่สร้างต่อเนื่องสร้างกันไปยาวๆเลยค่ะคำถามต่อไปนะคะจากคุณแม่จินตนาการไม่มีสตินะคะบอกว่านมแม่บางทีปั๊มออกมาจะออกสีใสๆบางทีก็ขาวข้นต้องบำรุงยังไงหรอคะแม่โบนะคะนมแม่นะคะมีสองส่วนนะคะนมที่ออกจากเต้ามาช่วงแรกๆนะคะคือนมแม่ส่วนหน้านะคะนมแม่ส่วนหน้าเนี่ยจะมีลักษณะคือใสนะคะแล้วก็นมแม่หยดถัดไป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 เรื่อยๆนะคะจะมีความขาวขุ่นข้นขึ้นมาไล่ step ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนมแม่ส่วนท้ายๆนะคะออกมาท้ายๆก็จะมีความแบบขาวขุ่นข้นมากขึ้นอันนั้นเรียกว่านมแม่ส่วนหลังสรุปแล้วนะคะนมแม่มีทั้งนมแม่ส่วนหน้ากับนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหน้านะคะจะมีลักษณะก็คือสีใสออกมาในช่วงแรกนะคะของการระบายน้ำนมออกจากเต้านะคะนมแม่ส่วนหน้านะคะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องป้อนน้ำตามหลังจากที่ให้ลูกดูดเต้านมแม่นะคะเนาะแล้วก็นมแม่ส่วนหน้านะคะก็จะมีน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลแลคโตสนะคะก็จะทำให้ลูกนะคะกินแล้วอยู่ท้องก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบป้อนกล้วยให้ลูกก่อนที่ลูกจะอายุแบบสี่เดือนหกเดือนนะคะเนาะแล้วก็นมแม่ส่วนหน้านะคะก็จะช่วยกระตุ้นลำไส้นะคะช่วยขับสารสีเหลืองออกจากร่างกายของลูกของเรานะคะก็จะช่วยลดสภาวะตัวเหลืองหลังคลอดได้ด้วยอ่านี่คือข้อดีของนมส่วนหน้านะคะนมส่วนหลังนะคะลักษณะก็คือจะมีสีขาวขุ่นข้นนมยิ่งแบบถดหยดถัดไปถัดไปถัดไปนมแม่ท้ายๆนะคะยิ่งระบายน้ำนมออกเกลี้ยงเต้ามากสักเท่าไหร่นะคะนมแม่ก็จะยิ่งมีความขาวขุ่นข้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือจะต้องมีการเอาลูกเข้าเต้าดูดนานพอนะคะใช้ระยะเวลาในการดูดเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือว่าถ้าปั๊มเนี่ยก็คือจะต้องปั๊มโดยใช้ระยะเวลาที่นานพอนะคะเพื่อให้ได้ถึงน้ำนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหลังนะคะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นนะคะนมแม่มีทั้งส่วนหน้าและก็ส่วนหลังที่ให้ดีที่สุดก็คือให้ลูกได้กินนมแม่ทั้งส่วนหน้าและก็ส่วนหลังนะคะเนาะทีนี้ถ้าอยากที่จะเพิ่มปริมาณของนมแม่ส่วนหลังหมายถึงว่าอยากให้นมแม่เนี่ยค่ะมีความขาวขุ่นข้นเพิ่มมากขึ้นหลักการง่ายมากเลยค่ะนั่นก็คือระบายนมออกนะคะสม่ำเสมอทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะอย่าค้างเต้านมนานนะคะนมแม่ส่วนหลังก็จะค่อยๆขยับขยับขยับออกมาอยู่ด้านหน้านะคะเนาะแล้วก็อาหารนะคะที่ทานช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ส่วนหลังนะคะก็คือกินอาหาร ให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็กินให้ครบทั้งสามมื้อไม่อดอาหารนะคะคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยไม่ควรอดอาหารเลยนะคะยิ่งอดอาหารนะคะนานวันนานวันเข้าไปนะคะคุณแม่ก็จะขาดสารอาหารนมแม่ก็จะลดน้อยลงนมแม่ก็จะหดหายได้เพราะฉะนั้นทานให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็กินให้ครบสามมื้อกินให้อิ่มนะคะแล้วก็ ไม่ต้องขาด ไม่ต้องอดอาหารนะคะแล้วก็อ้าวและอาหารอะไรบ้างล่ะที่ช่วยเพิ่มคุณภาพน้ำนมแม่ส่วนหลังบ้างนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นไขมันที่มีคุณภาพดีเช่นน้ำมันมะกอกอะโวคาโดธัญพืชนะคะจำพวกจำพวกถั่วต่างๆปลาแซลมอนปลาทูน่าอ่ะก็หากินได้ตามสะดวกกันเลยนะต่อไปนะคะคุณแม่นันทิดาจะสามขวบแล้วติดมากๆเออน่าจะติดนมแม่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่ก็ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ยาวไปยาวไปกันเลยนะคะคุณแม่จ๋าอ่าคุณแม่ท่านต่อไปนะคะคุณแม่ฟรานซ์หรือเปล่าออกเสียงไม่รู้ถูกหรือเปล่านะคะ จะสิบสี่เดือนวันที่ยี่สิบสามนี้ปั๊มล้วนเลยค่ะเหนื่อยแต่ก็ทนเพื่อให้ลูกได้นมแม่สุดยอดเลยค่ะคุณแม่จ๋าส่งกำลังใจให้นะคะส่งพลังใจให้นะคะทำไปเถอะค่ะเนาะสิ่งดีๆก็คือเข้าสู่ตัวเราแล้วก็ลูกของเรานั่นเองนะคะคุณแม่จ๋าเนาะต่อไปคือคุณแม่คนเดียวที่คิดถึงนะคะเนาะใช้ชื่อ Facebook ว่าอย่างเงี้ยนะคะเนาะให้นมลูกมาหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วค่ะแต่คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยจะให้กินนมผงค่ะลูกชอบกัดหัวนมนะคะเจ็บเป็นแผลเลยค่ะแล้วก็ดูดอีกโคตรทรมานเลยมีวิธีแนะนำไหมคะอ่ะทีนี้นะคะให้ลงให้นมลูกมาหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วนะคะคิดว่าจะให้กินนมผงแม่โบคิดว่าหนึ่งปีแล้วค่ะกินนมกล่องไปเลยนะคะนมกล่อง ยู เอช ที นะคะถ้าลูกไม่ได้มีปัญหาเรื่องของแพ้โปรตีนนมวัวก็กินนมวัว แพ้นมนมโคสดได้เลยนะคะอย่างตัวแม่โบเองนะคะก็คือลูกเนี่ยอายุสองปีใช่ไหมคะแม่โบก็คือเสริมด้วยนมกล่อง ยู เอส ที เข้าไปด้วยนะคะก็คือแม่โบจะกินอยู่แค่สอง สอง สองยี่ห้อนะคะก็คือจะเป็นนมวัวแดงนะคะรสจืดนะคะแล้วก็นมจิรดากล่องสีเหลืองแค่นั้นเองนะคะก็คุณแม่ก็ให้กินเป็นนมกล่อง ยู เอส ที ได้เลยนะคะเนาะแล้วก็ทีนี้ลูกชอบกัดหัวนมจริงๆนะคะเรื่องของการกัดหัวนมเนี่ยก็จะเจอได้เนาะในคุณแม่ที่ลูกเริ่มมีฟันแล้วใช่ไหมคะทีนี้เวลาที่ลูกกัดหัวนมมันก็มีวิธีแก้ไขนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะแบบแก้ไขแล้วก็คือเห็นผลได้เลยนึกออกไหมคะเพราะว่าด้วยที่ว่าลูกเป็นเด็กเนาะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดหลายครั้งต่อหลายครั้งนะคะเพื่อให้ลูกเลิกปัญหาชอบกัดหัวนมนะคะหลักการเวลาที่ลูกกัดหัวนมใช่ไหมคะอ่ะกัดปุ๊บใช่ไหมคะคุณแม่เอาลูกออกจากเต้าเลยนะคะทำหน้าสีหน้านิ่งอืม แม่ไม่ให้กัดหัวนมนะคะเออแล้วก็ถ้ากัดอีกนะคะแม่ไม่ให้กินนมต่อแล้วก็ปิดเต้าเลยค่ะก็คือจบหมายถึงว่าเราทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะให้ลูกได้รู้ว่าถ้าลูกมีพฤติกรรมการกัดหัวนมคือลูกจะไม่ได้กินนมต่อนะแล้วลูกก็คือจะอดนะคะก็คือเนี่ยหอบท้องที่หิวอ่ะจะได้กินอีกทีก็คือนมมื้อหน้ามื้อถัดไปเลยก็อีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถึงให้ลูกแบบมาดูดเต้าต่อถ้าลูกทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะวนลูปเลยกัดหัวนมใช่ไหมลูกเอาออกจากเต้าค่ะสีหน้านิ่งแล้วก็บอกว่าแม่ไม่ให้กัดนะคะมื้อนี้หนูอดกินนมแม่นะคะปิดเต้าเลยค่ะต่อให้ร้องไห้งอแงขอให้ขออยากกินนมแม่ก็ไม่ให้กินจนกว่าจะได้ถึงรอบนมมื้อถัดไป นะคะทำแบบนี้แต่ว่าคือคือไม่ได้แนะนำว่าแบบ ไม่ไม่แนะนำในเรื่องของการตีปากลูกนะคะแบบโอ้ลูกกัดตีปากลูกเงี้ยเออไม่โอเคเพราะว่าลูกก็จะกลัวนะคะคือจริงๆอ่ะเด็กเขาก็คือเข้าใจจากภาษาที่แม่สื่อสารนั่นแหละเนาะคือหมายถึงว่าลักษณะสีหน้าท่าทางที่เราสื่อสารกับลูกคือลูกอาจจะยังไม่ได้เข้าใจคำพูดของเราใช่ไหมคะแต่ว่าโตขึ้นแน่นอนค่ะเขาจะต้องมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นแน่นอนถ้าสมมติว่าลูกมีอาการกัดหัวนมนะคะคุณแม่ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะอาจจะไม่ได้แบบพูดครั้งสองครั้งแล้วรู้เรื่องนึกออกไหมคะเพราะเป็นเด็กนะบางคนสามสิบครั้งห้าสิบครั้งถึงจะแบบรู้เรื่องก็มีเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกกันนะคะเนาะหลักการก็คือหน้านิ่งแล้วก็พูดบอกว่าไม่ให้ดูดเต้ามื้อนี้อดจะได้กินก็คือมื้อถัดไปอ่าแบบนี้ทีนี้ก็คือมันเจ็บมากเลยคือเวลาที่เราเป็นแผลเวลาที่ลูกกัดใช่ไหมคะมันก็จะมีแผลที่เต้านมหัวนมอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็คือสามารถใช้ยาทานะคะไตแอมนะคะเป็นยาทาแผลในปากเอ่อแผลร้อนในในปากนะคะซองเล็กๆนะคะมีสิบบาทหรือเปล่าแม่โบไม่แน่ใจแล้วกับเอ่อเป็นหลอดนะคะหลอดใหญ่ขึ้นมานิดนึงประมาณร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยก็คือสามารถบีบนะคะแล้วก็ทาตรงบริเวณที่เป็นแผลได้เลยทาซ้ำได้บ่อยครั้งนะคะแล้วก็เวลาที่ลูกจะกินนมเนี่ยก็ไม่ต้องล้างออกก็สามารถให้ลูกเนี่ยดูดเต้าต่อได้เลยไม่มีอันตรายอะไรใดๆนะคะแล้วก็ถ้ามันปวดมากนะคะก็คือจะมีวิธีอีกอย่างนึงก็คือกินพารานะคะก่อนที่จะเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ก็คือให้ลูกเออก็คือคุณแม่นะคะกินยาพาราก่อนนะคะตามน้ำหนักตัวห้าสิบกิโลกรัมก็คือกินหนึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็กินก่อนประมาณจะเอาลูกเข้าเต้าประมาณสามสิบนาทีนะคะเพื่อที่จะช่วยทุเลาในเรื่องของการลดอาการปวดแล้วก็ประคบเย็นนะคะตรงบริเวณตำแหน่งที่ปวดก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะจ๊ะแม่จ๋านะคำถามต่อไปนะคะจากคุณแม่ที่ใช้ชื่อ Facebook นะคะชวนฟันฟันนนตภาพบ้านนี้หนึ่งปีเจ็ดเดือนแล้วค่ะเสริมนมกล่องไปด้วยกลัวน้องไม่อยู่ท้องนะคะก็คือเด็กที่อายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะคะข้าวสามมื้อนะคะเหมือนผู้ใหญ่เราอะข้าวเป็นหลักนะคะข้าวมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นเนี่ยเป็นหลักนะคะนมคืออาหารที่เสริมเข้าไปนะคะเนาะจริงๆก็คืออย่างที่บอกถ้าลูกกินข้าวได้ดีทั้งสามมื้อกินดีกินเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนมก็คือเป็นส่วนที่เสริมเข้าไปเฉยๆนึกออกไหมคะถ้ามีนมแม่ก็กินแค่ประมาณวันละประมาณสักสิบห้าออนนะคะก็ก็เพียงพอหรือว่าถ้าแบบเป็นคุณแม่ที่แบบเอาลูกเข้าเต้าก็คือดูดได้วนไปก็คือหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เว้นไปสักประมาณสองชั่วโมงก็ลูกให้ลูกกินนมแม่อย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจะเสริมนมกล่องแบบเล็กๆน้อยๆนะคะวันละแบบเอ่อหนึ่งถึงสองกล่องสามกล่องเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือแนะนำเป็นพวกนมกล่อง ยู เอช ที นะคะนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเนาะอืมได้เช่นเดียวกันค่ะต่อไปนะคะตอบคำถามคุณแม่ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าโบวานิตานะคะปั๊มวันละกี่รอบคะถึงได้มีนมแม่ได้นานขนาดนี้อยากให้ลูกได้กินนมแม่นานๆแบบนี้บ้างเป็นคุณแม่ปั๊มล้วนนะคะโอ้ยคุณแม่เราเหมือนกันเลยค่ะเป็นคุณแม่ปั๊มล้วนเหมือนกันนะคะอ่าตอบเลยนะคะหลักการที่จะมีนมแม่นะคะไปอย่างยาวนานนะคะเราต้องเล่นกับฮอร์โมนที่ชื่อว่าโปรแลคตินฮอร์โมนตัวนี้นะคะสมองของคนเราเนี่ยค่ะมีการ ไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้นะคะฮอร์โมนโปรแลคตินจะทำหน้าที่คือสร้างนมแม่นะคะเจ้าฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยจะเพิ่มสูงมากนะคะหลังจากที่เราเอาลูกเข้าเต้าหรือหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จนะคะฮอร์โมนโปรแลคตินมันจะสูงมากๆแล้วมันจะคงอยู่นะคะประมาณสามชั่วโมงจากนั้นนะคะมันก็จะค่อยๆดิ่ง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 ต่ำลงมาถ้าอยากที่จะมีปริมาณน้ำนมแม่ที่เพียงพอเลี้ยงลูกไปแบบยาวไปยาวไปยาวไปใช่ไหมคะคุณแม่จะต้องหมั่นปั๊มนมทุกสามชั่วโมงนี่ไงคะถึงเป็นเหตุผลว่าคุณแม่ควรที่จะตื่นขึ้นมาปั๊มนมให้ได้ทุกสามชั่วโมงหรือว่านานสุดก็คือไม่ควรที่จะเกินแบบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อกระตุ้นให้ฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะหรือว่าฮอร์โมนที่สร้างนมแม่เนี่ยมันสูงอยู่ตลอดเวลาที่มันสูงอยู่ตลอดใช่ไหมคะนมแม่ก็จะมีการสร้าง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 มาทดแทนนะคะแบบนี้ตลอดก็จะมีนมแม่แบบกินไปยาวๆแล้วก็ฮอร์โมนโปรแลคตินนะคะจะเพิ่มสูงมากคือตอนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามถ้าลุกขึ้นมาปั๊มนมนะคะหรือว่าลุกขึ้นมาเอาลูกเข้าเต้าช่วงเวลานี้นะคะก็จะยิ่ง ทำให้นะคะปริมาณของนมแม่ในวันนะคะเพิ่มสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นอยากมีนมแม่แบบยาวๆเลี้ยงลูกเป็นนานๆชิวๆนะคะมันระบายนมออกจากเต้านะคะให้ได้ทุกสามชั่วโมงระบายนมออกให้เกลี้ยงเต้านะคะเพียงแค่นี้เองอะค่ะนมแม่ก็จะสร้างแบบยาวไปยาวไปเลยนะจ๊ะคุณแม่คะต่อมานะคะคุณเล็ก เปียแนท หรือเปล่านะคะแม่โบไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะได้หนึ่งปีแล้วเต้าล้วนโหเยี่ยมมากเลยค่ะคุณแม่ the best มากนะยาวไปยาวไปนะนมแม่มีประโยชน์นะคะทุกช่วงวัยทุกช่วงอายุของลูกเนาะต่อไปคุณแม่วินานาบ้านนี้ลูกเก้าเดือนนมหดจะหมดแล้วค่ะโอ้ยคุณแม่จ๋ารีบกู้รีบกู้กลับขึ้นมานะคะคือไม่แน่ใจนะคะว่าเก้าเดือนเนี่ยคุณแม่ให้ลูกกินเอ่ออาหารเสริมตามวัยด้วยหรือเปล่าเนาะแล้วก็แบบเอ่อไม่ไม่รู้ด้วยว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่เอ่อเอาลูกเข้าเต้าหรือว่าเป็นคุณแม่ปั๊มล้วนนะคะอืมพอดีข้อมูลไม่ได้ครบถ้วนนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นคือแม่โบก็จะย้อนกลับมาหลักการที่จะมีน้ำนมแม่ที่เพียงพอนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้แบบยาวไปยาวไปก็คือระบายน้ำนมออกให้ สม่ำเสมอทุกสามชั่วโมงไม่ว่าจะด้วยการปั๊มนมหรือว่าการเอาลูกเข้าเต้าก็แล้วแต่นะคะเนาะแล้วก็ระบายน้ำนมออกให้เกลี้ยงเต้าไม่เครียดนะคะคือเก้าเดือนไม่แน่ใจว่าคุณแม่มีการให้ลูกกินอาหารเสริมตามวัยด้วยหรือเปล่าเนาะแล้วก็แบบว่าลูกไม่ค่อยได้เข้าเต้าหรือว่าแบบอาจจะลดรอบปั๊มนมลงหรือเปล่านะคะนมก็เลยหดนะคะเนาะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่เนี่ยมีกินยาบางอย่างที่ช่วยลดปริมาณน้ำนมแม่ด้วยหรือเปล่าเนาะแล้วก็เป็นช่วง ที่มีรอบเดือนหรือเปล่าเนาะข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้ามี นมหดนะคะก็ต้องมาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขสาเหตุตรงนั้นนะคะอ่ะต่อมานะคะคุณแม่ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าพิมพรเลิฟนะคะสวัสดีค่ะสอบถามหน่อยค่ะคลอดได้หนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันนะคะนมคุณแม่ใสมากเลยทำอย่างไรดีนะคะแล้วก็อุ๊ยขอบพระคุณนะคะมีคุณแม่มาตอบให้ด้วยนะคะอ่าบอกว่าคุณแม่ก็ให้ข้อมูลกับคุณแม่ท่านนี้ไปนะให้น้องดูดนานขึ้นหรือไม่ก็ปั๊มให้นานขึ้นนมที่ใสเป็นนมส่วนหน้าช่วยเรื่องขับถ่ายของน้องได้ดีนมส่วนหลังๆเป็นสารอาหารพยายามปั๊มให้เกลี้ยงเต้าจนถึง ก็จะได้นมแม่เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะคุณแม่ท่านนี้ที่มาตอบข้อมูลของคุณแม่คนนี้นะคะ ก็จริงๆนะคะหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันเอ่อนมแม่ก็ถือว่าก็ก็สร้างมาเท่าที่ปริมาณที่ระบายน้ำนมออกจากเต้านะคะถ้าลูกดูดเต้าเท่าไหร่นะคะนมแม่ก็จะสร้างมาเท่านั้นนมแม่ใสมากทีนี้นมแม่ใสมากแม่โบคิดว่าน่าจะเอาให้ลูกกินเอ่อนมแค่ส่วนหน้าหรือเปล่าอ่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบแบบปั๊มนะคะเป็นแม่นักปั๊มหรือว่าเอาลูกเข้าเต้าด้วยเนาะนมแม่ใสคือนมแม่ส่วนหน้านะคะถ้านมแม่ใสมากเนี่ยคุณแม่ต้องมาดูว่าอืมเนี่ย เอ่อ ทิ้งช่วงในการปั๊มนมทิ้งช่วงลูกเข้าเต้านานเกินสามชั่วโมงหรือเปล่าเนาะเออแล้วก็ถ้านมยิ่งค้างเต้านานนมก็จะยิ่งใสนึกออกไหมคะแล้วก็เออไม่ได้เอาลูกดูดเต้าหรือว่าไม่ได้ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้าหรือเปล่านะคะได้แค่นมส่วนหน้าเพราะว่านมส่วนหน้าคือนมที่อยู่ช่วงแรกๆที่ระบายน้ำนมออกจากเต้านมที่อยู่ หยดแรกๆค่ะจะใสมากแล้วก็หยดถัดไปมันจะค่อยๆขาวขุ่นข้นขาวขุ่นข้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจริงๆนมนมส่วนที่ใสเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของ กระตุ้นการขับถ่ายขับสารสีเหลืองออกจากร่างกายแล้วก็จะมีน้ำตาลแลคโตสลูกก็จะอยู่ท้องนะคะแต่ว่าถ้าลูกได้ในปริมาณที่มากพอลูกก็จะแบบอึกระปิดกระปอยนะคะแล้วก็ นมส่วนหน้าเนี่ย ถ้าดูดได้แต่นมส่วนหน้าเนี่ยไม่ได้นมส่วนหลังก็จะมีผลเสียกับน้องด้วยเนาะน้ำหนักน้องก็จะไม่ค่อยได้ขึ้นดีเพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่แก้เนาะถ้าถ้าถ้าคือแม่โบไม่แน่ใจถ้าเอาลูกเข้าเต้าก็ให้ดูดนานๆหน่อยละกันเนาะดูดข้างละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือว่ารวมสองข้างนี่ให้ได้ประมาณอย่างน้อยเนี่ยสามสิบนาทีนะคะถ้าเป็นคุณแม่นักปั๊มก็คือปั๊มเนี่ยอ่า ใช้ระยะเวลาในการปั๊มที่นานพออย่างน้อยก็คือสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะแล้วก็ปั่นจี๊ดตามด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่ปั๊มเสร็จแล้วก็ใช้มือบีบนะคะเพื่อระบายน้ำนมออกให้เกลี้ยงเต้านะคะนมแม่ก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เอาลูกเข้าเต้าหรือว่าปั๊มนมให้ได้ทุกสามชั่วโมงนะคะแล้วก็ให้มันเกลี้ยงเต้านะคะเนาะแล้วก็ถ้าอยากจะทานอาหารเพิ่มช่วยทำให้นมแม่นะคะส่วนท้ายเพิ่มมากขึ้นก็คือแนะนำกินไขมันที่มีคุณภาพดีนะคะอย่างเช่นจำพวกน้ำมันมะกอกนะคะธัญพืชพวกถั่วอะไรเงี้ยค่ะปลาแซลมอนปลาทูน่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของนมแม่ส่วนท้ายได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็กินอาหารให้ครบสามมื้อด้วยไม่อดอาหารนะคะก็ลองไปปรับดูนะคะ จิบน้ำแป๊บอ่ะ คุณแม่ท่านปะต่อไปนะคะคุณแม่ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า ฝน พิมพิมนนอะไรสักอย่างนะคะเนาะบอกว่าลูกคนแรกเข้าเต้าอย่างเดียวหนึ่งปีค่ะคนที่สองคิดว่าจะปั๊มด้วยนะคะเข้าเต้าด้วยรบกวนแนะนำการปั๊มนมว่าต้องปั๊มวันละกี่รอบสลับกับให้ลูกเข้าเต้านะคะก็จริงๆนะคะ เราก็ยึดหลักนะคะการระบายน้ำอมออกจากเต้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะคะหรือว่าเอาลูกเข้าเต้าก็คือให้ได้ทุกสามชั่วโมงยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณแม่นะคะรอบเนี้ยลูกหลับนานใช่ไหมคะอุ้ยหลับนานแล้วเกินแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วยังไม่ตื่นมากินนมเลยอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่เอาเครื่องปั๊มนมมาปั๊มเลยนะคะปั๊มฟืบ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 นะคะปั๊มนะคะถ้ารอบนี้ปั๊มใช่ไหมคะรอบหน้าคุณแม่จะสลับเอาลูกเข้าเต้าทุกสามชั่วโมงค่ะรอบหน้าจะเป็นเอาลูกเข้าเต้าก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่เอาลูกเข้าเต้าแล้วลูกดูดแบบไม่ได้เกลี้ยงเต้ายังมีน้ำนมอยู่ในเต้าคุณแม่จะเอาเครื่องปั๊มเนี่ยมาปั๊มต่อก็ได้นะคะก็คือสลับนะคะอย่างสมมุติว่ารอบนี้ปั๊มสามชั่วโมงถัดไปเข้าเต้าสามชั่วโมงถัดไปปั๊มสามชั่วโมงถัดไปเข้าเต้าแบบนี้ก็ได้ก็คือมันก็คือการระบายน้ำนมออกจากเต้าด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเอาลูกเข้าเต้าหรือว่าปั๊มนมนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่สลับแบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าคุณแม่อยากเพิ่มน้ำนมนะคะเทคนิคของแม่โบก็คือว่าถ้าลูกยอมดูดเต้าเต้าไปเลยค่ะเพราะว่าคือแรงดูดของลูกนะคะมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องปั๊มนมอยู่แล้วนะคะช่วยกระตุ้นน้ำนมได้มากกว่าอยู่แล้วด้วยถ้าลูกเนี่ยยอมดูดเต้าให้เขาดูดไปเลยค่ะดูดให้หนำใจไปเลยนะคะดูดเสร็จแล้วปุ๊บถ้ายังมีน้ำนมเหลืออยู่ที่เต้านะคะคุณแม่ก็แอบปั๊มเลยค่ะใช้เครื่องปั๊มปั๊มต่อไม่ต้องปั๊มนานประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะนมที่ปั๊มได้เนี่ยก็เก็บไปเป็นนมสต๊อกอย่างเงี้ยนะคะ รอบหน้าใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเออลูกแบบเออยังไม่ตื่นอ่ะแม่ก็ใช้เครื่องปั๊มนะคะปั๊มอ่าสักประมาณอ่าห้านาทีสิบนาทีก็ได้แต่ถ้าลูกร้องไห้อยากจะมาขอกินนมคุณแม่ก็เอาลูกเข้าเต้านะคะนมแม่หลังจากที่ปั๊มไปแล้วเนี่ยค่ะยังมีน้ำนมอยู่นะเพียงแต่ว่าน้ำนมจะไม่ได้ไหลพุ่งแรงนะคะลูกอาจจะมีร้องไห้งุนงิดงอแงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำนมแม่ไหลช้าลงอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ก็ได้ก็คือสลับเอานะคะทุกสามชั่วโมงนะคะสลับกับดูดเต้านะคะแล้วก็สลับกับใช้เครื่องปั๊มได้ค่ะต่อไปนะคะคุณแม่หนูหนิงนะคะเห็นแม่โบโพสทีไรมีกำลังใจปั๊มนมอีกแล้วค่ะก็ส่งกำลังใจให้แม่ๆนะคะแม่โบผ่านพ้นมาแล้วนะคะโอ้แอบ คือแอบปั๊มนมค่ะคือวิ่งไปทำหัตถการนะคะอ๋อให้อ๋อยาให้น้ำเกลือให้อาหารคนไข้นะคะอ่าแล้วก็รีบวิ่งนะคะมีเวลาเท่าไหร่ก็แอบเอาเครื่องปั๊มมาใส่ที่เต้านะคะแล้วก็ดูดดูดดูดไปห้านาทีสิบนาทีเก็บหมดนะคะเวลาที่มีนะคะแอบปั๊มล้วนหมดนะคะเข้าใจอารมณ์เลยนะคะคุณแม่เนาะก็ส่งกำลังใจส่งพลังให้แม่นะจ๊ะเนาะต่อไปนะคะคุณแม่ละน้อยนะคะคลอดลูกหนึ่งเดือนมีเลือดออกเล็กน้อยใช่ประจำเดือนไหมคะแม่โบลูกกินนมแม่ค่ะคือจริงๆนะคะหลังจากที่แม่คลอดลูกไปแล้วต่อให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะล้วนแล้วก็ให้ลูกดูดเต้าทีบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆประจำเดือนก็จะมาได้นะอย่างตัวแม่โบเองก็คือหลังจากที่คลอดลูกมาแล้วตัวเองก็ค่อนข้างสม่ำเสมอในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะไม่ว่าจะแบบเอาเครื่องปั๊มนะคะหรือว่าเอาลูกเข้าเต้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะประจำเดือนก็ค่อนข้างมาเร็วเหมือนกันนะของแม่โบเนี่ยประมาณสัก สามเดือนหลังคลอดได้มั้งเนาะอืมทีนี้ถ้าแม่ถามว่าเอ๊ะใช่ประจำเดือนไหมก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นประจำเดือนมันก็จะมีลักษณะคือปวดท้องน้อยร่วมด้วยนะคะแล้วก็อาการมันก็คือคล้ายๆกับเหมือนที่เราเป็นรอบเดือนก่อนที่เราจะท้องนะคะเนาะ อ่าก็ก็สังเกตดูว่าใช่ประจำเดือนเราไหมนะคะทีนี้คุณแม่ที่ให้ลูกกินนมแม่ถ้าคุณแม่นะคะไม่ได้แบบสม่ำเสมอแบบเป๊ะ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 แบบทุกสามชั่วโมงเอาลูกเข้าเต้าแล้วก็คือเอาลูกเข้าเต้าหรือว่าปั๊มนมเนี่ยจะต้องให้ได้น้ำนมปริมาณที่มากพอนะคะเอาลูกเข้าเต้าในระยะเวลาที่นานพอนะคะมันก็จะไปกระตุ้นนะคะไม่ให้มีการตกไข่ก็จะทำให้เราไม่มีประจำเดือนได้แต่ว่าสำหรับคุณแม่บางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนึกออกไหมคะประจำเดือนก็อาจจะแบบมาเร็วหลังคลอดได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คุณแม่ก็ลองสังเกตดูนะอืมเนาะแล้วก็ถ้าในช่วงที่มีรอบเดือนเนี่ยก็นมแม่ก็จะลดน้อยลงแต่ว่าหลังจากที่ รอบเดือนหมดไปแล้วเนี่ยนมแม่ก็จะกลับมาเป็นปริมาณเท่าๆเดิมถ้าในช่วงที่มีรอบเดือนยังคงรักษารอบระบายน้ำนมจากเต้านะคะเนาะก็ก็สังเกตดูนะคุณแม่จ๋าอ่าต่อมานะคะคุณแม่ โบตันนะคะสามปีหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันแล้วค่ะนมแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต้าล้วนสุดยอดคุณแม่คือแบบว่านับถือมากๆเลยนะคะให้ยาวไปนะคุณแม่เยี่ยมมากเลยค่ะเนาะอ่าต่อไปคุณแม่นะคะเอ่อแนทธิดาบูมส์นะคะ บีมือนมเยอะมากแต่ว่าปั๊มไม่ออกนะคะใช้ปั๊มคู่ไฟฟ้าเนเจอร์นะคะควรเปลี่ยนยี่ห้อเครื่องปั๊มไหมคะอยากทำสต็อกแต่ปั๊มทีไรน้อยทุกทีอีกหนึ่งเดือนจะต้องกลับไปทำงานแล้วอะค่ะโอ้ยเข้าใจเลยนะคะสถานการณ์เดียวกับเหมือนแม่โบในตอนนั้นเลยนะคะเนาะอืมบีมือนมเยอะมากแต่ปั๊มแล้วเนี่ยไม่ค่อยออกนะคะใช้เครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเนเจอร์จริงๆแม่โบก็เคยใช้เนเจอร์ถามว่าโอเคไหมคือตอนนั้นที่แม่โบใช้ค่ะเป็นแบบลักษณะคือคันโยกนมแม่มันก็ออกในปริมาณ อ่าปริปริมาณหนึ่งนะแต่ว่าคือในตอนนั้นเราเราเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เราคิดว่านมแม่เรามันอาจจะเพิ่มได้มากกว่านี้อีกไหมอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยไปถอยเครื่องปั๊มนมปั๊มคู่ไฟฟ้ามานะคะเป็นของเนวี่สีเหลืองนะคะเนาะเออก็ปรากฏว่าเฮ้ยนมแม่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยจริงๆนะคะในเรื่องของเครื่องปั๊มนมเอาจริงเลยเนาะต่อให้แบบรีวิวดีคุณแม่ท่านอื่นรีวิวดีนมแม่มาดีมาเยอะนู่นนี่นั่นแต่แม่โบจะบอกเลยว่าอ่าไม่มีเครื่องปั๊มนมที่ดีที่สุดหมายถึงว่าแบบเฮ้ยจะระบายน้ำนมได้แบบดีที่สุดแบบนี้กับคุณแม่ทุกๆท่านเลยมันไม่ใช่แต่มันมีเครื่องปั๊มนมที่เหมาะกับ เรามากที่สุดนะคะก็เหมือนเวลาที่เราเลือกบรายกทรงใส่เนี่ยแหละเนาะอืมก็คือมันก็จะมีความที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดเพราะฉะนั้นคือก็แนะนำให้คุณแม่นะคะหาเครื่องปั๊มนม แบบนั้นให้เจอเนาะส่วนตัวของแม่โบนะคะเครื่องปั๊มคู่ไฟฟ้าก็ใช้อยู่แค่สองเครื่องนะคะก็คือเนวี่สีเหลืองนะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังผลิตอยู่ไหมเพราะว่าโอ้แม่โบซื้อมาแบบจะหกปีแล้วเออเทียบเทียบกับอายุลูกน้อยนะนะคะเนาะเท่าๆกับอายุลูกน้อยนะแล้วก็สองคือเอ่อ Rubber Trap นะคะสีม่วงนะคะเอาอันนั้นใช้ดี the best นะคะเหมาะมากนะคะสำหรับตัวแม่โบเองนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็อาจจะต้องหาเครื่องปั๊มนมนะคะที่มันเอ่อเหมาะกับเราดูนะคุณแม่เนาะจะกลับไปทำงานแล้วด้วยอ่ะอืมอืมลองดูลองดูนะคะหาเครื่องปั๊มนมที่มันเหมาะสมกับเรานะคะแม่เนาะอ่าแล้วก็อ่าคุณแม่ อันปันนะคะ บ้านนี้สองปีกว่าแล้วค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะคุณแม่เนาะแล้วก็คุณแม่ท่านสุดท้ายนะคะปิยดาไอซ์นะคะลูกเราทานนมแม่แต่ท้องผูกค่ะหนักใจมากเลยน้องสิบเดือนแล้วพอมีคำแนะนำไหมคะอ๋อก็นะคะอ่าลูกทานนมแม่ท้องผูกนะคะสิบเดือนแล้วนะคะแม่โบมองในกรณีที่ว่า หนึ่งนะคะสิบเดือนแล้วก็คือทานอาหารเสริมตามวัยแล้วเนาะอืมไม่แน่ใจว่าการที่คุณแม่นะคะให้ลูกกินอาหารเสริมตามวัยเนี่ย คือเด็กบางคนนะคะก็จะมีปัญหาก็คือว่าถ้ากินอาหารประเภทนี้นะคะอย่างเช่นแบบข้าวนะข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวโพดนะคะเผือกมันหรือผักที่มีลักษณะเป็นแบบเป็นหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีอาการคือท้องผูกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าคุณแม่ลองสังเกตดูว่าถ้ากินลักษณะแบบเนี้ยบางคนก็ฟักทองด้วยนะท้องผูกถ้ากินเรากินแบบรวมๆกันยำๆรวมกันไม่ว่าจะเป็นข้าวเอ่อเอ่ออะไรอะฟักทองข้าวโพดอะไรเงี้ยเออแล้วท้องผูกลองสังเกตดูมันจะมีอาหารบางอย่างที่กินแล้วท้องผูกนึกออกไหมคะถ้าสมมุติว่ากินอาหารประเภทนี้แล้วท้องผูกก็อาจจะต้องแบบว่าใส่อาหารที่มีกากใยเพิ่มนะคะก็คืออย่างเช่นพวกแบบผักใบเขียวเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะอืมเนาะแล้วก็สองก็คือเวลาที่ กินข้าวแล้วใช่ไหมคะก็คือเวลาข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยมันจะแทนนมหนึ่งมื้อนึกออกไหมคะปริมาณน้ำที่น้องเคยได้รับเนี่ยต่อต่อต่อมื้อแต่ก่อนที่ยังไม่ได้กินข้าวก็จะกินนมนะรอบละประมาณ สามถึงสี่ ออนแล้วแต่อะไรเงี้ยพอกินข้าวใช่ไหมคะปริมาณน้ำเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงก็อาจจะมีส่วนทำให้ลูกท้องผูกได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่ก็อาจจะให้นะลูกดื่มน้ำเปล่าเพิ่มเสริมเข้าไปก็ได้นะคะวันละประมาณ สามสี่ ออนอะไรเงี้ยได้นะคะเนาะแล้วก็ ถ้าในกรณีที่ กินนมแม่ด้วยสิบเดือนนะคะเอ่อคุณแม่ก็ กินอาหารนะคะที่มีกากใยเพิ่มด้วยก็ได้นะคะเนาะก็จะช่วยเพิ่มทำให้ลูกนะคะขับถ่ายได้คล่องมากขึ้นด้วยได้เนาะอืมแล้วก็อ่าสิบเดือนจริงๆก็สามารถที่จะ ทานในส่วนของน้ำส้มคั้นอะไรเงี้ยเออให้ลูกกินได้เช่นเดียวกันนะคะผลไม้ที่แบบผักผลไม้ที่มีกากใยนะคะคั้นปั่นให้ลูกทานได้นะคะเนาะแล้วก็ในเรื่องของอ่าการบริหารนะคะกระตุ้นลำไส้นะคะก็คือใช้มือของเราเนี่ยค่ะนวดนะคะตรงบริเวณท้องของลูกแม่โบเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะก็คือใช้เนี่ยนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะหลังจากที่อาบน้ำให้ลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะหรือว่าจะทำเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะสามนิ้วเนี่ยแหละก็นวดนะคะจากท้องนะคะจากด้านขวามาทางด้านซ้ายแล้วก็เน้นตรงบริเวณซ้ายล่างนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนั้นจะเป็น ส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะนวดกระตุ้นนะคะให้มันมีการทำงานของลำไส้นะคะก็จะไปกระตุ้นการทำงานของลำไส้ก็อาจจะทำให้ลูกนะคะก็จะช่วยทำให้ลูกนะคะขับถ่ายได้คล่องขึ้นนะคะแล้วก็ท่ากายบริหารอย่างเช่นเอาเข่าชิดพุงค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะหรือว่าปั่นจักรยานในอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของเอ่อการ กระตุ้นการทำงานของลำไส้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเนี่ยเริ่มแบบเดินได้หรือว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะมี activity มากขึ้นเนี่ยลำไส้ทำงานได้ได้ดีมากขึ้นเนี่ยก็จะค่อยๆหมดปัญหาเรื่องของท้องผูกได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ลองไปสังเกตดูนะว่าว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะเนาะประมาณนั้นนะคะ
อ่าก็ประมาณนี้นะคะก็ตอบให้แล้วนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณแม่ทั้งหลายนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะที่หลายๆคนแบบโอ้โหมาโพสต์ทักถามนะคะแชทส่วนตัวมาถามก็ไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะก็จะพยายามเข้ามาอ่านเข้ามาตอบให้นะคะเพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปทำคลิปทำคอนเทนต์ตัดวิดีโอหรืออะไร everything จิงกเบลล่านะคะทำทำอยู่คนเดียวนะคะคือทำเพราะว่าแบบใจรักอยากจะแบ่งปันให้กับแม่ๆแต่ว่าอาจจะตอบช้านิดนึงด้วยที่ว่าทำคนเดียวนะคะเนาะก็ถ้ายังไม่ได้ตอบใครขออภัยไว้นะที่ด้วยนะคะเนาะเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะคะใครที่ฟังมาถึงจนจบคลิปนี้นะคะก็ตอบคำถามให้แม่ๆไปแล้วนะคะอย่าลืมเสียสละเวลาของคุณนะคะกดไลค์ให้ที่คลิปนี้กดติดตามนะคะให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะกดติดตามไปที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะเนาะพบกันใหม่ที่คลิปหน้ามีคำถามอะไรก็ทักถามไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะหรือว่าโพสต์ไปทักถามที่เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์ก็ได้นะคะก็จะพยายามเข้ามาอ่านแล้วก็เข้ามาตอบให้แบบนี้ละกันนะคะเนาะโควิดก็มานะคะคุณแม่ดูแลตัวเองนะคะดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพลูกน้อยด้วยนะคะขอให้แม่ๆและลูกๆของเรานะคะปลอดภัยจากโควิดกันนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะด้วยรักนะ